สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เข้ามาดูได้ทุกหน้านะครับใน playlist นะครับที่เขียนว่า Close Up เล่มหนึ่งนะครับนะคุณครูก็จะเรียงหมายเลขหน้าตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายจบเล่มไปเลย เป็นอย่างนี้ทุกๆทุกๆหนังสือนะครับนะที่คุณครูนำมาสอนไว้ในช่อง โอเคครับหน้าที่ เก้าสิบแปด นี้นะครับ ผมก็เป็นภาพนะครับผมนี่นะครับพูดอยู่เมื่อกี้นะครับนะในหนังสือนี่ต้องขอโทษทีนะครับนะที่คุณครูอภินันท์วิจารณ์ตรงๆนะครับพอพูดว่า playing card นะครับนำรูปไพ่มาลงในหนังสือจริง ๆ ด้วยนะครับนะไม่ใช่การ์ดรูปการ์ตูนนะครับ นี่ไพ่นะครับอ่ะเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะครับ ผมมองในแง่ดีนะครับ ผมอย่างนี้นะครับนะภาษาไทยเรียกว่าสับไพ่เอาเป็นว่าคุณครูไม่อธิบายแล้วนะครับ สับไพ่คืออะไร ภาษาอังกฤษนะครับขอเรียกว่า shuffle the card นะครับนะอ่ะดูข้อที่หนึ่งก่อน ข้อหนึ่งก็บอกว่าให้ match the instruction นะครับ ให้จับคู่คำแนะนำกับรูปภาพนะครับ นี่คือคำแนะนำนะครับนะภาษาอังกฤษ ให้ write the letter ให้เขียนแค่ตัวอักษรลงไปนั่นก็หมายความว่า shuffle the card นะครับ ข้อ สาม ก็ให้เอาพยัญชนะ A มาใส่ลงไปหลังเลข สาม ตรงนี้นะครับ เขียนอักษร A ลงไป เพราะ shuffle the card นะครับ แปลว่าสับไพ่คุณครูไม่อธิบายนะครับนะว่าสับไพ่คืออะไร ไม่ใช่เอามีดมาสับนะครับนะ โอเค ภาพ B นะครับผมนะนี่คือลูกไฮโลหรือลูกเต๋านะครับโทษทีนะที่คุณครูพูดว่าลูกไฮโลมันจะได้ฟังง่ายหน่อยเพราะคนใต้ก็ว่าลูกเต๋านี่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับนะเป็นว่าภาษากลางก็เรียกว่าลูกเต๋านะครับ ข้อนี้นะครับผมก็ตรงกับ roll the dice นะครับนะข้อที่ ห้า ครับ roll เนี่ยแปลว่าหมุนนะครับนะ dice แปลว่าลูกเต๋านะครับ หมุนลูกเต๋าในที่นี้ก็คือเขย่าลูกเต๋านะครับคุณครูใส่มุกบ้างนะครับนะเขย่าคือเขย่านะครับนะเขย่าลูกเต๋านะครับ ก็คือโยนนั่นเองนะครับนะโยนหรือเขย่านะครับนะให้มันพลิกไปหน้าต่างๆ ให้ขึ้นหมายเลขต่างๆ เขาเรียกว่า roll the dice นะครับนำเอาพยัญชนะ B นะครับมาใส่หลังข้อที่ ห้า นะครับ ไปหมายพยัญชนะ C นะครับผมอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเดี๋ยวนะครับคุณครูดูภาษาอังกฤษก่อนครับผมอืมมีกี่ข้อครับมีหกข้อ อ๋อ spin the wheel นะครับแหมดูตั้งนาน โทษทีนะครับลูกๆนะ spin แปลว่าหมุนนะครับ เหมือนกับในเครื่องซักผ้านะครับนะ เมื่อไหร่จะปั่นก็จะต้องมีคำว่า spin อยู่นะครับ นักเรียนรีบเดินไปดูได้เลยนะครับนะที่เครื่องซักผ้านะครับ ที่ถังปั่นนะครับ จะเขียนว่า spin นะครับ spin the wheel นะครับ wheel แปลว่าวงล้อ หมุนวงล้อครับผมนั่นก็คือนี่นะครับนะหมุนวงล้อเอาพยัญชนะ C มาใส่หลังข้อที่หนึ่งนะครับ หมุนวงล้อ ไปพยัญชนะ D นะครับ ผมเดินเกมหมากรุกนะครับ ตรงนี้ภาษาอังกฤษใช้เขาเขาใช้คำศัพท์ว่า อืม move the counter to uh, to space นะครับนะ move แปลว่าเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายก็คือเดินนั่นเองนะครับ เดิน the counter counter นะครับ ตามที่เรียนมาก่อนหน้านี้ สองสามหน้านะครับ ก็คือ ตัวหมากรุก ไม่ใช่ตัวหมากรุก ตัวหมากที่ใช้ในการเดินนะครับพอแล้วแต่จะเกมนะครับนะ แล้วแต่บางเกมแหมคุณครูก็พูดไวผิด มาบางเกมเขาไม่ได้เรียกว่าหมากรุกนะครับ แต่ว่าเป็นตัวหมากในการเดิน move the counter แปลว่าเดินหมากนะครับนะ two space เดินไป สอง ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเอาพยัญชนะ D มาใส่นะครับ หลังเลข หก ส่วนภาพนี้นะครับผม ก็คือยังเหลือข้อไหนครับที่ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ตอบ สอง ข้อนะครับ นั่นก็คืออ่าข้อข้อ อ๋อนี่นะครับ deal the card deal the card นะครับผมแปลว่าแจกไพ่นะครับไพ่การ์ตูนนะครับ เน้นนะครับ แจกไพ่การ์ตูนนะครับ ภาพนี้อาจจะดูยากนิดหนึ่ง deal the card แปลว่าแจกไพ่นะครับนำเอาพยัญชนะ e มาใส่ลงหลังข้อ สอง นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายท้ายสุดข้อ F นะครับ ก็คือ keep หรือ write down the score นะครับ ก็คือเขียนคะแนนนะครับนะ keep แปลว่าเก็บรักษาก็จริงนะครับ แต่เวลาแปลเราไม่ต้องแปลนะครับสำหรับประโยคนี้ keep the keep หรือว่า write นะครับ down the score นะครับเอาศัพท์ใดศัพท์หนึ่งนะ write down the score ก็แปลว่าเขียนคะแนน หรือว่า keep the score นะครับนะก็คือเขียนคะแนนลงไป ก็เอาพยัญชนะ F มาใส่หลังข้อ สี่ จบนะครับผมนี่คือคำแปลนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นให้เพราะว่าไม่เห็นภาพนะครับนะ ต้องการให้เห็นภาพ ไปต่อครับผม ข้อ B นะครับเขาบอกว่า match each expression นะครับ ให้จับคู่ในแต่ละการแสดงความคิดเห็นนะครับ expression หรือว่าการแสดงข้อความอะไรออกมานะครับนะนี่ก็นี่นะครับนะการแสดงข้อความเรียกว่า expression นะครับ คือข้อ หนึ่งถึงข้อ ห้า นี้นะครับ กับ meaning นะครับ กับความหมายของมันในข้อ A ถึงข้อ E นะครับดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าข้อที่ หนึ่ง miss a turn นะครับ turn ในที่นี้นะครับนะถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าหมุนนะครับ แต่ถ้าเป็นคำนามแปลว่า รอบหรือแปลว่าตาอ่ะเดี๋ยวคุณครูอธิบายให้นักเรียนได้เห็นชัด เช่นการเล่นเกมนะครับผมถ้าเล่นกันสองคน อันนี้ my turn my turn ก็แปลว่าถึงตาของฉันแล้วล่ะ it's your turn นะครับเป็นตาของคุณแล้วนะครับนะคำว่า turn ในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นรอบหมุนของคุณนะครับ อย่าแปลว่ารอบหมุนนะครับ แปลว่าตา เป็นตาของของเธอแล้วล่ะ หรือว่าเป็นทีของเธอแล้วล่ะ คุณครูก็เลยใช้คำว่าตานะครับ นักเรียนเข้าใจตามนี้นะ ตานี้พลาดแล้วนะครับ miss a turn พลาดแล้วก็จะตรงกับข้อ E นะครับ คือ you can't play this time เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้ามเล่นแล้วนะครับนะคุณไม่สามารถเล่นได้อีกแล้วนะครับ เพราะตานี้พลาดแล้วหยุดให้คนอื่นเล่นต่อ โอเคนะครับ ก็เอาพยัญชนะ E ไปใส่หลังเลขหนึ่งข้อที่สองนะครับ you cheat นะครับ you cheated นะครับแปลว่าคุณโกง คุณโกงฉันแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็จะไปตรงกับข้อ D นะครับ you weren't fair นะครับ you weren't fair fair เป็นคำคุณศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องนำเอา verb to be มาปฏิเสธนะครับนะ คือคำว่า weren't นะครับ ห้ามเอา verb to do นะครับนะ คุณนะครับไม่ยุติธรรมเลยนะครับ ก็จะ match กันกับคุณโกงนะครับ เอาพยัญชนะ D มาใส่หลังข้อ สอง พอข้อที่สามนะครับ I won ฉันชนะแล้วนะครับ ฉันชนะแล้วก็จะไปคู่กับข้อ A นะครับ ก็คือ I came first in the game ฉันมาเป็นลำดับหนึ่งลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ ในการเล่นในการเล่นเกมนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นฉันก็คือชนะนะครับ เพราะมาอันดับหนึ่ง เอาพยัญชนะ A มาใส่หลังเลขสาม ส่วนตรงกันข้ามนะครับ I lost แปลว่าฉันแพ้แล้วนะครับนะ ก็จะต้องเอาพยัญชนะ C นะครับผม I came last in the game นะครับ ฉันมาเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ last ก็นำพยัญชนะ C มาใส่หลังเลขสี่ เดี๋ยวก็สุดท้ายครับ it's your turn นะครับ เหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะครับ นี่เป็นตาของคุณแล้วนะครับนะ ก็เอาพยัญชนะ B นะครับ you are the next player นั่นก็คือคุณจะเป็นผู้เล่นคนถัดไปนั่นเองนะครับ you are the next player นะ หรือว่า it's your turn โอเคเข้าใจตามนี้นะครับผม ไปต่อครับ Choose the correct words นะครับ ให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ครูนันชอบนะครับนะ หนังสือที่มีแบบฝึกหัดเยอะๆนี่ต้องการที่จะให้นักเรียนได้มีความรู้ในภาษาอังกฤษนะครับ และครูนันเองก็ไปตัดเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะข้อละหนึ่ง หนึ่งคลิปในการทำคอนเทนต์คลิปเรียวได้ด้วยนะครับนะ When you play cards you need to to อะไรครับ When you play cards you need to นะครับ shuffle นะครับนะ them first นี่คือเทคนิคการสอนของครูนันนะครับสองตัวแดงๆนี่นะครับ ให้นักเรียนเลือกครูนันจะไม่วงกลมให้นะครับ แต่จะเฉลยให้ว่าให้นักเรียนตอบคำว่า shuffle นะครับนะเมื่อกี้เรียนมาแล้ว shuffle แปลว่าอะไรครับ ภาษาการเล่นเกมแปลว่าสับไพ่นะครับนะสับไพ่นี่ครูนันไม่อธิบายนะครับนะเพราะเป็นเกมที่ไม่น่าจะอธิบายนะครับนะเอาเป็นว่า ล้างไพ่ก็ได้นะครับล้างไพ่อ๋อล้างไพ่เดี๋ยวนักเรียนงงอีกนักเรียนม .หนึ่ง เดี๋ยวไปเอาน้ำมาล้างอีกไม่ใช่นะครับนะ เอาเป็นว่าลูกไปหาความรู้เอาเองนะครับคำว่าสับไพ่แปลว่าอะไร When you play card เมื่อคุณเล่นการ์ดเอาเป็นว่าการ์ดการ์ตูนนะครับไพ่การ์ตูนนะครับนะในที่นี่ เมื่อคุณเล่นไพ่การ์ตูนนั้น you need to shuffle นะครับตอบ shuffle them first คุณต้องสับไพ่ก่อนนะครับนะคือสับให้มันอยู่ที่ต่างๆกันนะครับอย่าให้มันยังยังยังเรียงอยู่อะไรอย่างนี้นะครับความหมาย ข้อที่สองครับ on the board ในในบอร์ดในการเล่นเกมนั้นนะครับ you move your นะครับต้องเดินหมากนะครับนะหมากในการเล่นก็คือ counter นะครับ นะ move your counter นะครับอย่าไปตอบ wheel นะครับ wheel แปลว่าวงล้อนะครับส่วน spin เมื่อกี้ก็คือปั่นนะครับนะ ตอบเคาน์เตอร์นะครับนะให้เดินหมากของของคุณนั้น forward หรือว่า backward นะครับก็คือเดินไปข้างหน้าและเดินถอยหลังนั่นเองนะครับก็แล้วแต่เกมจะกำหนด ข้อที่สามครับ when you roll กับ jump นะครับ the dice dice นะครับแปลว่าลูกเต๋านะครับหรือคุณครูพูดเมื่อกี้ให้ฟังเข้าใจง่ายก็คือลูกไฮโลนะครับนะสำหรับคนใต้นี่ฟังเข้าใจง่ายหน่อย คุณต้อง roll นะครับ roll ก็คือนะครับภาษาไทยก็คือเขย่านะครับ ใส่มุกอีกนะครับเขย่านะครับหรือโยนนะครับนะหรือหมุนนะครับนะ ไม่ต้องใช้คำว่า jump นะครับ jump เป็นการกระโดด นะครับ ก็ตอบ roll นะครับนะ when you roll the dice เมื่อคุณเขย่าลูกเต๋านะครับ and get a six และก็ได้หมายเลขหกหมายถึงว่าขึ้นขึ้นหน้าหกขึ้นมานะครับนะลูกเต๋าขึ้นหน้าหก you have another go คุณต้องคุณคุณต้องเดินนะครับหมายถึงว่าคุณสามารถที่จะเดินต่อต่อไปได้นะครับนะถ้าขึ้นขึ้นขึ้นหน้าหกขึ้นมา อาจจะมีกฎกติกานะครับถ้าขึ้นหน้าหนึ่งนี่หยุดนะครับเดินต่อไม่ได้ ขึ้นหน้าสองเดินต่อไปสองก้าวอะไรก็ว่าไปนะครับนะแล้วแต่จะตกลงกันในเกมนั้นๆข้อสี่ครับ you mustn't จุดจุด in a game it's not fair เราต้องมาดูก่อน ว่าประโยคหลังแปลว่าอะไรนะครับประโยคหลังแปลว่าไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ยุติธรรมนะครับข้างหน้าเราต้องระหว่างคำว่าหัวเราะกับคำว่าโกงนะครับ ข้างหลังบอกว่าไม่ยุติธรรมข้างหน้าก็ต้องตอบว่าอย่าโกงนะครับนะคุณอย่าโกงนะครับนะในการเล่นเกมต้องตอบ cheat นะครับแปลว่าโกง you mustn't cheat cheat นะครับแปลว่าคุณไม่ต้องโกงนะครับ in a game it's not fair มันไม่ยุติธรรมข้อสุดท้ายท้ายสุดครับผมจดคะแนนนะครับเมื่อกี้นักเรียนจำได้ไหมครับผมว่าให้ใช้คำว่า keep หรือคำว่า write ดังนั้นในเมื่อไม่มีคำว่า write ก็ตอบคำว่า keep นะครับ keep the score นะครับ on a piece of paper ก็คือจดคะแนนลงไปในเศษกระดาษนะครับหรือใน กระดาษที่เป็นแผ่นๆนะครับนะ piece of paper อย่าเขียนอย่าตอบคำว่า draw นะครับ draw แปลว่าวาดนะครับ ให้ตอบคำว่า keep โอเคจบนะครับผมนะทั้งห้าข้อ นักเรียนคงเข้าใจละเอียดแล้วนะครับนะว่าคุณครูเฉลยศัพท์ไหนเพราะอะไรแปลอย่างไรนะครับ ไปต่อข้อดีครับผม ข้อ D ก็บอกว่า look at the score นะครับ ให้ดูคะแนนนะครับ and then แล้วให้ answer the question ให้ตอบคำถาม คำถามเขาถามมา หก ข้อนะครับเขาถามข้อหนึ่งว่า who came first นะครับ who came first แปลว่าใครมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับคะแนน อันนี้ไม่ได้เป็นการเลือกตั้งสสใดๆทั้งสิ้นนะลูกนะแหมคุณครูก็ใส่มุกก็ไปบ้าง เพราะเพิ่งเลือกตั้งสสไปเมื่อไม่นานมานี้ เป็นเกมในอ่าเป็นคะแนนในการเล่นเกมนะครับนะ Who came first นะครับภาษาอังกฤษเนี่ย who นะครับนะเป็น W H question ที่พิเศษหน่อยนะครับนะเวลาตั้งคำถามตามมาด้วยคำกริยานั้นๆได้เลยนะครับ ส่วนมากส่วนมากนะครับนะไม่จำเป็นต้องเอากริยา verb to do verb to be verb to have มาช่วยนะครับหรือมาตามหลัง come แปลว่ามานะครับ who came ก็เป็นช่องสองนะครับ ใครมาเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับนะก็ตอบคนที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ ก็คือมอย่านะครับ ง่ายนะครับนะ อันนี้ก็เอาเดี๋ยวเฉลยเล่นๆไปก็แล้วกันนะครับ ใครมาอันดับสองครับ อันดับสองก็คือโจนะครับนะโจ ใครมาอันดับสามครับผม อันดับสามก็คือนี่นะครับคาริมานะครับ ใครมาอันดับสี่นะครับ อันดับสี่คือใครครับผม อันดับสี่ก็คือนี่นะครับนะแมทนะครับชื่อแมทใครมาอันดับห้าครับผม อันดับห้านี่คือพอนะครับพอและใครมาอันดับสุดท้ายหรือมาอันดับที่หกครับก็คือซิโมนานะครับซิโมนาซิโมนาจบเลยนะครับ แค่นั้นเอง ง่ายนะครับอันนี้ โอเคครับผมคุณครูก็สอนมาจนถึงหน้าที่ เก้าสิบแปด แล้วครับ อีก สอง หน้าถึงหน้าที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ วันนี้ก็หมดเอกสารที่ได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับนะ ตอนนี้นะครับคุณครูอภินันท์สอนหนังสือ Close Up นะครับ เล่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอ่าหนึ่ง สอง สามแหมพูดผิดนะครับนะไม่มี สี่สำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับผมจนถึงหน้าที่ เก้าสิบแปด แล้วสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับผมก็จะสอนให้จบทั้ง สาม เล่มนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทำหนังสืออัปโหลดสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับอัปโหลด สี่ อัปโหลด ห้า อัปโหลด หก ดังนั้นนักเรียนใช้หนังสือเล่มไหนอยู่นะครับในประเทศไทยนะครับนะก็สามารถไปดูใน playlist ของช่อง krunan channel นะครับนะเข้าไปใน YouTube ช่อง krunan channel เข้าไปดูใน playlist ชื่อหนังสือนะครับนะคุณครูนำมาสอนไว้เยอะนะครับนะ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคลิป สอนหมดทุกหน้าเลยนะครับ โดยเฉพาะหนังสือ New Say Hello นะครับ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงถึงป หก เนี่ยหกชั้นเรียนแต่ว่า สิบสอง เล่มนะครับนะ เข้าไปดูได้เลยนะครับ คุณครูเขียนไว้แล้วนะครับนะ close R New Say Hello หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับนะ แล้วก็หนังสืออ่า X S นะครับนะหนังสือ X S เนี่ยทำเป็นเล่มแรกเลยนะครับนะ X S ม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับก็ขอจบการบันทึกคลิปหรือว่าการไลฟ์สดในช่อง เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับอภินันท์ดำสีใหม่นะครับเมื่อมีโอกาสก็จะกลับมาบันทึกคลิปเช่นนี้ ดังนี้เช่นเดิมนะครับนะถ้าท่านผู้ชมที่ผ่านมาเปิดมาเจอก็ลองฟังดูนะครับเผื่อว่ามีสาระมีประโยชน์สามารถแนะนำให้ลูกหลานๆของท่านเข้าไปชมเข้าไปดูกันได้นะครับทั้งในแฟนเพจทั้งในทุกแพลตฟอร์มนะครับตอนนี้กระผมก็ ทำคอนเทนต์นะครับลงทุกแพลตฟอร์ม โอเคครับวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.